วันนี้นะครับถึงคิวรถตัวเองนะครับ หลังจากที่คันนี้เนี่ยอยู่กับเรามา 10 ปีได้นะฮะแล้วนะฮะคันนี้เนี่ยเรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า มีอะไรต้องถามว่ามีอะไรไม่ใหม่มากดีกว่า เกี่ยวกับช่วงล่างนะครับเนี่ยแล้วเบิกแท้ทุกตัวนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เบาะที่เราทำมาใหม่นะครับรถก็ดูสะอาดตาดูแลง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนกันชนหน้าเมื่อกี้ที่ใส่ยังเป็นกันชนเดิมอยู่กันชนตัวใหม่ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยฮะไฟก็จะก็เบาะจากสีเทาแล้วก็เปลี่ยนให้มันดูเข้มขึ้น พื้นจากธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นลายไม้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารถคันนี้ออกไปเดินทางไกลกันนะครับกะว่ารอบนี้จะขึ้นไปทางเหนือนะครับ ก็เลย service รถทีเดียวแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ยราคาเนี่ยที่เราทำกันเองนะ หมดไปประมาณ วันนี้นะครับถึงคิวรถตัวเองนะครับ หลังจากที่คันนี้เนี่ยอยู่กับเรามา 10 ปีได้นะฮะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องบูรณะ จริง ๆ บูรณะมันมาหลายรอบแล้ว ครั้งที่แล้วก็เป็นการแต่ง แล้วครั้งที่แล้วก็มีการเปลี่ยนน่าจะเป็นแท่นเครื่องแท่นเกียร์ แล้วก็พลิกโฉมจากใส่ 120 มาเป็นล้อ 16 แล้วก็เป็นสไตล์ camper van เพราะรถคันนี้เราใช้เดินทางแล้วก็ลูกๆหลังๆเริ่มโตก็คือไปลุยเรื่องของการเข้าป่าแคมปิ้งบ้างนะครับ แล้วครั้งที่แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้าไปแล้วมีการ wrap ฟิล์มกันใสฟิล์มใสกันรอยนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยผมมีพอดีมีรถเข้ามาใหม่ เป็นรถที่ผมใช้เองเข้ามาใหม่ก็เลยมีเวลาที่จะได้ซ่อมคันนี้แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยฮะกันชนหน้าหูยืดหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ พวกนี้เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือง่ายๆรถทั้งคันอ่ะเราทำได้หมดนะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยที่ยกลงมาเลยเพราะว่ายกแพลงมาต้องยกแพลงด้านล่าง ยกแพลงเพราะอะไรเพราะบูทยางต่างๆ ถึงอายุของมันแล้วครับรถมันก็สัก10 กว่าปีแล้วอะเนี่ยบูทยางต่างๆ เราลื้อออกมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยฮะบูทยางเดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมดเนี่ยฮะแหลกดูครับดูสภาพ ก็คือใช้อย่างเดียววิ่งเยอะจริงๆนะครับไอ้วิ่งเยอะเนี่ยคือเป็นรถประจำบ้านเลยดีกว่า เรียกรับส่งลูกไปโรงเรียนเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องยังดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดทำสีพวกนี้ใหม่ แล้วก็ยิงทรายใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลเครื่องอะไรเนี่ยมีเยิ้มละออกจากตรงนี้ละเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อะไรต่างๆ ท่อยางต่างๆ ที่ไม่ดีเราเปลี่ยนเรียกว่าเป็นการทำ maintenance เพื่อใช้งานมันต่อ ก็หวังว่าจะใช้ให้ดีแบบดีเลยรู้สึกแบบ feeling ดีเลย อยากจะดูเหมือนกันว่ารถที่อายุขนาดนี้แล้วเนี่ย มันสามารถที่จะพลิกกลับมาได้ไหม ผมจะไม่ได้ทำแค่ข้างในนะครับ เอ้ยภายนอกนะครับ เรื่องของพวกนี้นะครับ ผมจะทำภายในด้วยนะครับ เดี๋ยวภายในกำลังคิดอยู่ว่าจะยังไงดี จะมาทำเป็นเบาะสีอะไรดี หรือว่าจะแค่ทำเบาะใหม่ แล้วก็พื้นเนี่ยผมมีสั่งอะไรมาบางส่วนแล้วที่จะเป็นรางสแตนเลสแล้วก็เดี๋ยวผมจะติด เป็นไม้ลามิเนตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เช็คเรื่องประตูไฟฟ้าให้ดี ให้พร้อมใช้งานนะครับ ก็เรียกว่าลุยกันแบบชุดใหญ่ดีกว่า รอบนี้ลองดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ ผมว่าคันนี้แต่งไปเนี่ยเกินตัวรถไปแล้วแหละ แต่รถเห็นไหมครับ สภาพรถมันยังดีอยู่ยังใช้งานกันอยู่ทุกวันนะฮะ ยังมีเศษขยะที่เก็บออกจากเก๊ะเพื่อที่จะเอารถมาทำอยู่เลยนี่ลูกผมยังติดสติกเกอร์กันอยู่เลย ดูสีอะไรยังดีอยู่ เราเคลือบแก้วไว้ตลอดนะครับ ด้านหน้าก็ติดฟิล์มใสกันรอยไว้ นะฮะ
A few moments later.
นี่กำลังเริ่มเอาเบาะลงแล้วนะฮะ เราจะถอดเบาะออกให้หมดเพื่อที่จะ ทำพื้นใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เบาะจะไปหุ้มเป็นหนังดำนะครับ ลองเปลี่ยน feeling ของรถบ้าง นะฮะ แล้วก็นี่วันนี้ที่จะพามาดูจริงๆ คือตัวนี้นี่พื้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมเลือกสีเป็นสีนี้นะ เพราะเดี๋ยวเบาะเป็นสีดำก็เลยอยากได้สีตัดกันหน่อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวครอบราง มีเนียมไป เป็นแบบมีเนียมด้านที่สั่งมานานมากนะครับ สั่งมาน่าจะเกินกว่า 6 เดือน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนครอบมีเนียมมันก็จะสวยขึ้นใส่เบาะประกอบไปมากขึ้นก็ ผมว่ารายละเอียดน่าจะลงตัวมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ ทำรถสไตล์ camper van นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดบังโคลนที่เราสั่งมาใหม่ เป็นของถอดนอกมือสองนะครับ ขอให้หูมันครบแบบนี้นี่ หูไม่ฉีกขาดนะครับ มันจะได้เข้าไปกับตัวนั้นได้แนบสนิทและเนียนนะครับ อะไหล่มาละ เดี๋ยวเราจะมารื้อประกอบกันทั้งหมดเลย พวก ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ แท่นเครื่องแท่นเกียร์คือครบชุดคันนี้มีอยู่ประมาณ4ตัว ผมเบิกศูนย์ทั้งหมดเลยของแท้ทั้งหมด เพราะว่า ผมเคยทำกับรถคันหนึ่งแล้ว เป็นรถของผมเองคันเก่า โตโยต้าเหมือนกันใส่ของเทียบเนี่ยอยู่ได้สักปี2ปีก็ทรุดอีกนะครับ อันนี้เนี่ยใส่ของแท้เข้าไปเนี่ย 20,000 กว่า <laughs> 4 ตัว ตอนสั่งก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแพงจังอย่างแท่นเครื่องแท่นเกียร์ด้านหน้าตัวหน้าตัวหลังอะไรเงี้ยตัวซ้ายตัวขวาครบเลย มันมาชุดเดียวกันเลยเป็น4ตัว 20,000 กว่าบาทนะครับ <coughs> เบิกแท้เลย แต่ว่าก็ต้องคิดว่าเราทำรถแบบเน้นใช้งานเน้นดีเลยทีเดียวก็จุดไหนที่เป็นจุดอ่อน พวกแท่นเครื่องแท่นเกียร์ของเทียบ แล้วมันทำให้มันเสียหายเร็ว พวกรถโตโยต้าเนี่ยผมก็แนะนำว่าพวกเนี้ยควรจะเป็นของแท้นะครับ เพราะเคยใช้แล้วแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ส่วนเพลาหัวเพลาพวกเนี้ย ถ้าเราใช้ของ ไม่ใช่ของนอกเนี่ย บางตัวบางรุ่นนะครับ เฉพาะรถบางรุ่น แกนเพลามันจะความแข็งแรงมันจะน้อยกว่า ผมเคยเปลี่ยนไปแล้ว บางคันใช้ได้แค่6เดือนก็มีปัญหาอีกอย่างเงี้ยครับ ก็เลยสั่งเป็นของถอดนอก ซึ่งก็เคยทำแล้วมันรอดเนาะ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคือใครมีอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับแล้วนะฮะคันนี้เนี่ยเรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่ามีอะไรต้องถามว่ามีอะไรไม่ใหม่มากดีกว่าเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับเนี่ย แล้วเบิกแท้ทุกตัวนะครับ เพื่อนๆครับไอ้พวกเนี้ยฮะของโตโยต้าเนี่ยต้องบอกเลยแนะนำว่าให้เบิกแท้เพราะผมเคยถ้าจำไม่ผิดผมเคยเปลี่ยนกับรถวิทย์ไปทิ้งแล้วผมซื้อไม่แท้อาการกลับมาเร็วมากเครื่องสั่นเกียร์สั่น ตัวเนี้ยครับตวงประมาณ 5,000 กว่าบาท นะครับพวกเนี้ยเบิก หมดเลยนี่ฮะ เบิกพวกนอกไอ้นี้ก็เบิกแท้เบิกศูนย์นะครับ ทุกตัวบูทแท่นยางแท่นเครื่องนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ โช้คมันก็เป็นตัว คัสโกะอยู่แล้วตัวนี้โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ผมใส่ตัว คายาบ้า New RS ใช่ใส่ไปสักพักใหญ่ๆแล้วเป็นปีแล้วแล้วก็ลืมแต่ก็ยังไม่รั่วไม่ซึมนะครับส่วนพื้นก็เนี่ยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเบาะมาเบาะเสร็จอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะมาใส่แล้วก็ตัวครอบรางเพื่อความสวยงามก็สั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่ารอบนี้ไล่เปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยฮะช่องแอร์ต่างๆที่แบบใบมันล้มใบมันอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อีกอันหนึ่งที่ราคาโคตรเอาเรื่องก็คือตัวนี้ครับ นี่ฮะ คิ้วตัวนี้นี่เห็นไหมฮะมันจะกรอบมาแล้วผมสั่งเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยชิ้นนี้ก็แพงนะครับ แพงมากชิ้นหนึ่งหลายพันมากนะครับ กันชนหน้าผมก็เปลี่ยนใหม่เพราะหูยึดมันขาดเนาะกำลังส่งไปทำสีอยู่แล้วเดี๋ยวทำสีเสร็จผมจะมาแรปฟิล์มใส่กันรอยเพราะว่ารถผมเนี่ยเห็นก็เคยอย่างเงี้ย ไม่มีรอยนะครับเพราะเนี่ยผมแรปฟิล์มใส่กันรอยเอาไว้ อันนี้มันก็เขอะเพราะรถไม่ได้ล้าง ไม่มีรอยเม็ดหินไม่มีรอยอะไรเลยทั้งฝากระโปรงทั้งหมดเลยกันชนหน้าเนี่ยที่มันหูมันฉีกเนี่ยเพราะว่ามันเก่าตามอายุมันเคยถอดทำสีไปทีหนึ่งแต่รอบนี้เดี๋ยวผมถอดเปลี่ยนใหม่เลยทั้งทำสีมาใหม่แล้วผมจะใส่ฟิล์มกันรอยให้หมดเลยอย่างเงี้ยไฟหน้าเนี่ยผมไม่มีรอยเม็ดหินเลยเพราะผมเคยเปลี่ยนโคมหน้ามาเพื่อให้มันใสแล้วผมก็ติดฟิล์มใสกันรอยเข้าไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับฟิล์มใสกันรอยนะครับซึ่งที่ร้านเรามีนะครับที่ร้านเรามีอยู่ด้านหลังใครสนใจก็ทักมาเลยครับฟิล์มใสกันรอยฟิล์มกระจกเนี่ยอย่างฟิล์มกระจกนี้ผมใส่ของ USA ก็จะเป็น Solar FX นะฮะเป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็ด้านหลังของรถเนี่ยผมไม่ได้ติดฟิล์มเต็มคันนะครับผมติดแค่ครึ่งหัวจุดที่ว่าจะโดนพวก หินกระเด็นใส่เวลาเราวิ่งตาม10ล้อหรือวิ่งต่างจังหวัด ด้านหลังเนี่ยผมเคลือบแก้วครับเดี๋ยวรอดูตอนผมเสร็จแล้วกันว่าสีผมมาหลายปีแล้วแต่รถผมยังเงาอยู่เลยและนี่ฮะที่ต้องเปลี่ยนอันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่นะครับที่เปลี่ยนใส่เข้าไปแหลกก็เปลี่ยนครับอันนี้แหลกเก่านะฮะ แหลกใหม่ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคันนี้รอบนี้ทำอีกเป็นแสนครับอัปเกรด ทั้งแต่งทั้งซ่อมทั้งอัปเกรดนะฮะ
The next day.
นี่เบาะมาถึงแล้วนะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นแผงข้างที่เดี๋ยวเราอัดมาใหม่นะครับเป็นหนัง นิ่มมากนะฮะตอนนี้นะฮะ ทำมาใหม่หมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ เดินด้วยด้ายเทาเข้มนะครับ หนังสไตล์นี้ก็จะดูอันนี้เป็นหนังต้องบอกว่าอันนี้เป็นหนังสังเคราะห์ แล้วก็ เป็นหนังที่ ลายหรือลวดลายหรือว่าความผิวของมันเนี่ยจะ เลียนแบบต้องบอกงี้ดีกว่าคล้ายๆกันกับหนังนาป้าแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการจะเซฟก็เป็นตัวนี้ได้นะครับ นี่ฮะอยู่ที่จะเย็บเรียบหรือเย็บย่นได้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็เลยกำลังไล่เก็บภายในกันอยู่นี่ฮะ เก็บภายในให้เรียบร้อยเปลี่ยนอะไรต่างๆให้ครบนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ท่านไหนครับอยากจะทำรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นไม้เรื่องของ เบาะเรื่องของสีเรื่องของเก็บรายละเอียดต่างๆช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับมาที่เราก็จบเลยอันนี้ผมทำรถผมเองแต่ว่ารถลูกค้าเนี่ยเราก็ทำกันอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งใครสนใจดูคลิปนี้แล้วอยากจะทำก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Wheelspec โคราชนะครับหรือไม่ก็เข้าไปชม อะไรต่างๆนะครับได้ที่ YouTube ของผมนะครับก็คือ Wheelspec Channel นะครับหรือว่า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ส่วนตัวคุยกับผมได้เลยก็คือ Line แอดนะครับ Line แอดมี @ แล้วก็90 คานะครับเนี่ยพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
A few moments later.
นี่ก็เป็นนะฮะพื้นด้านหลังนะครับเราใส่รางเข้าไปแล้วนะครับรางที่เราซื้อมานะครับแล้วก็นี่ฮะเบาะ เดี๋ยวเรากำลังจะใส่เบาะตัวหลังพอดีวันนี้จะเปลี่ยนฟิล์มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาดู ด้านหน้า นะครับนี่เบาะด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ แถว2ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับดูสะอาดดูเรียบร้อยขึ้นเยอะนะฮะ เดี๋ยวจุดตรงนี้ต้องหาอะไรมาเก็บหน่อย ให้มันดีกว่านี้ให้มีตัวจกสักนิดนึง
3 hours later.
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนท้ายๆนะครับเรากำลังไล่เก็บงานกันอยู่นะครับเปลี่ยนกิ๊บเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เก็บความสะอาดนะครับนี่ฮะ จะต้องไล่เก็บไล่ฟอกทำความสะอาดภายในพื้นใหม่หมดเลยตอนนี้ก็คงจะดูแลง่ายแล้วนะครับเป็น พื้นยางนะครับแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นพื้นยางลายไม้นะฮะด้านหลังก็จะประมาณนี้เบาะที่เราทำมาใหม่นะครับรถก็ดูสะอาดตาดูแลง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนกันชนหน้าเมื่อกี้ที่ใส่ยังเป็นกันชนเดิมอยู่กันชนตัวใหม่ที่ผมเปลี่ยน นี่ฮะไฟก็จะใสขึ้นเยอะนะครับกำลังติดฟิล์มใสกันรอยอยู่นะครับ นี่ฮะ ทำสีแล้วเรียบร้อยนะครับใสจิ๊บกิ๊บเลยแล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยเพราะเนี่ยคือหนึ่งเหตุผลว่าทำไม ผมต้องติดเพราะนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูครับ อันเก่า เยินมาก เพราะ โดนหินตลอดทางเลย นี่ครับ นี่นะฮะ เยินสุดๆนะครับ ถามว่าทำไมไฟถึงไม่มีรอยจุดๆเพราะผมติดฟิล์มไว้ ตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะครับเพราะผมติดฟิล์มไว้ฝากระโปรงไม่มีรอยเลยเพราะติดฟิล์มไว้ ถามว่าทำไมกันชนหน้าถึงไม่ติด พอดีตอนนั้นเนี่ย แฟนผมอะขับรถไปกระแทกขูดตรงนี้มา แล้วทีเนี้ยฟิล์มมันย่นเราก็เลยลอกฟิล์มออกหมดเลย พอลอกฟิล์มออกหมดเท่ากับว่าชิ้นเนี้ยที่ไม่มีฟิล์ม ชิ้นอื่นมีฟิล์มเลยทำให้เนี่ยฮะ รถดูไม่สวยเลยตรงนี้แล้วก็เลยเปลี่ยนกันชนใหม่ด้วยหูยึดด้วยอะไรด้วยก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยไฟสปอตไลท์เหลืองก็ยกใหม่ทีเดียวเลยให้มันจบๆนะครับ ก็ใกล้แล้วแหละครับ คันนี้เนี่ยกระจกหน้าเนี่ยผมก็ติดฟิล์มกันนิรภัยไว้ด้วย ป้องกัน สะเก็ดหินป้องกันแบบพวก ที่ปาหินปาอะไรอย่างน้อยให้มันป้องกันไว้ได้สักนิดนึงก็ยังดี นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือตั้งศูนย์นะฮะ เราต้องจับเอาให้แบบเนียนเลยทีนี้จะได้ใช้งานอย่างสบายใจนะครับ นี้ก็คือจบแบบ complete แล้วนะฮะผมก็ได้วิ่งลอง test ดูแล้วทุกอย่าง ก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วก็คือมี maintenance เล็กๆน้อยๆอะไรที่มันเสียหายแต่รอบนี้คือชุดใหญ่จริงๆนะครับรอบนี้เนี่ยราคาเนี่ยที่เราทำกันเองนะหมดไปประมาณแสน นิดๆนะฮะไม่ถึง100,000ได้ อันนี้คือราคาที่เป็นเราทำเองนะครับช่างของเราเอง เสียเวลาของเราเองค่าอะไรก็คือต้นทุนของเราเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าอะไหล่ของรุ่นนี้ก็ถ้าเป็นของแท้ทุกตัวค่อนข้างแพงมากนะครับ ก็เบาะจากสีเทาแล้วก็เปลี่ยนให้มันดูเข้มขึ้นพื้นจากธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นลายไม้กันน้ำด้วยนะครับแล้วก็รางที่เป็นรางพลาสติกเราก็เปลี่ยนเป็นรางสแตนเลสพาไปดูคร่าวๆอีกทีหนึ่งสีเสือทุกอย่างคันนี้มันดีอยู่ละเงาอยู่แล้ว นะครับ นี่ฮะรางเป็นสแตนเลส พื้นเป็นลายไม้แบบกันน้ำได้นะครับเบาะก็นี่ฮะ เป็นโทนแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นโทนนี้เลย นะฮะ นี่ ก็ออกมาดู เนียนตาดีนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารถคันนี้ออกไป เดินทางไกลกันนะครับ กะว่ารอบนี้จะขึ้นไปทางเหนือนะครับก็เลย service รถทีเดียวแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่ารถอัลพาร์ดเนี่ย ทางเราก็สามารถทำได้แล้วก็อันนี้เป็นรถของผมเองนะครับที่เดินทางใช้เอง ก็เอามาทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น standard จะมาปรับแต่งจะมา เปลี่ยนอะไหล่อะไรหรือทำสีก็นึกถึงเราได้นะครับที่ Wheelspec โคราชนะครับใครมาดูมาถึงขั้นตอนนี้แล้วอยากจะดูรถที่เรา restore หลายๆรุ่นหลายๆคันที่เราทำไว้ลงในช่องของเราไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องทาง TikTok ช่องทาง Facebook อะไรก็ search Wheelspec นะครับ แล้วก็นี่ฮะ หลายรุ่นที่เราทำกัน ก็ได้หมดแหละใน segment ของร้านเราก็คือจะทำรถได้ทุก segment แต่วันนี้เป็นคลิปของ Alphard 10 ปี 2006 นะครับ ตั้งแต่รถยุคนั้นนะครับ เราฟื้นคืนชีพแล้วก็ใช้มาโดยตลอด แล้วก็maintenance มาแล้วก็แต่งเป็นสไตล์ camper van นะครับ ภายในก็ทำให้มันดูสะอาดเรียบง่าย แฝงไปด้วยความ เข้มนิดนึงเพื่อให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ที่สำคัญ ผมมี เด็กๆในบ้านเยอะ <coughs> เวลาที่เขาทำอะไรหกหล่นก็ทำความสะอาดง่ายเช็ดง่าย และที่สำคัญเลยแม่บ้านจะชอบมากเพราะมันไม่เก็บฝุ่น เป็นสิ่งที่เขาบ่นเยอะมากว่าเอาผาดเวลาอะไรร่วงลงไปมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันเก็บฝุ่นดูดก็ไม่ค่อยหมด ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วพื้นข้างในเป็นไม้หมดแล้ว เป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ที่กันน้ำได้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลงไปให้ด้วยนะครับ กับช่อง Wheelspec ของเรานะฮะ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้แล้วสามารถย้อนไปดูคลิปต่างๆของเรานะครับ น่าจะเป็น100กว่าคลิปแล้วที่เราทำไว้รถต่างๆนะครับ แล้วก็สำคัญของเราฝากไว้ด้วยครับ ร้านแม็กร้านยางทำโช้คทำช่วงล่างเรา Wheelspec โคราชนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ